เป็นที่กล่าวขานกันอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยว กับร้านกาแฟที่จื่อว่า ร้านชีวิตธรรมดา ตี้ใครๆ ไปแอ่วเจียงฮายจะต้องแวะร้านนี้หื้อได้สักครั้งในชีวิต แต่เมื่อมาถึงก็ต้องบอกว่า ร้านนี้บ่ใจ้ธรรมดาต๋ามจื้อร้านเสียแล้ว ร้านชีวิตธรรมดาแห่งนี้ตั้งอยู่ตรงริมแม่น้ำกก วิวดี ยิ่งตอนเย็นๆ บรรยากาศสวยมากเลย การตกแต่งร้านชีวิตธรรมดาเป็นสวนร่มรื่นในสไตล์อังกฤษกึ่งย้อนยุค ตี้นี่หื้อบรรยากาศเหมือนอยู่ในสวนของบ้านผู้ดีอังกฤษ ภายในร้านมีอยู่ด้วยกั๋นสี่มุม ห้องแอร์มีอยู่ด้านใน ถัดจากซุ้มประตู๋ไปหน่อย ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง มุมนี้ค่อนข้างจะส่วนตัวนิดนึง พอเดินออกมานอกร้านก็จะเป็นมุมสวย เป็นสวนสวยๆ นั่งจิบชากาแฟพร้อมรับประทานเค้ก ใต้ร่มเย็นของไม้ใหญ่ และใกล้สวนหย่อมเล็กๆ พาเพลินกันเลยทีเดียว มุมสุดท้ายจะอยู่ฮิมน้ำกก หื้อบรรยากาศตี้บ่ซ้ำซากจำเจ แต่อยู่ในสวนหย่อม สามารถมองออกไปเห็นสะพานข้ามแม่น้ำกก หรือจะว่าเป็นวิวบ้านของผู้คนในจังหวัดเจียงฮายก็ยังเห็น และได้นั่งใต้ร่มไม้ไทรใหญ่ หื้ออากาศร่มรื่นสุดๆ ขอบอกเลยว่าร้านนี้บรรยากาศดี น่านั่งมากๆ ร้านนึ่ง ไปเจียงฮายแล้วบ่ฮู้ว่าร้านไหนตี้ถ่ายรูปสวยๆ อาหารอร่อยๆ เหมาะกับคนชิลๆ อย่างเฮา ร้านนี้แหละครับ บ่ผิดหวัง ร้านชีวิตธรรมดา